นั่นนั่น นั่น เว้ย ใหญ่บ่
จับ จับเลยเด้อ
จับ
นี่
นี่แม่บักเอฟเลยครับ
เบิ่ง สิรุด ยันดีคักเนาะ นี่
เอา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ วันนี้พาลงทงลงทาแล้วเด้อค่ะหลังจากหายไปมือนึง หลายมือแล้วบ่ได้ลงทงหากบค่ะ
ก็ซอกันจะออกมา
มื้อนี้ <laughs> ธกสก็สิออกมากันเลยรอบ้านก่อนจะข้าวค่ะพี่น้อง หาสิได้ลงคลิปสารเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระเป๋าสุวินเด้อค่ะอ่ะพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
สวัสดีครับเลาะบ้านครับเลาะเงื่อนนี่แหละว่าแม่นว่าอันนี้ดอก
พี่ตีนบ้าน
กบหมอบ
พี่ตีนบ้านเนาะ
กบหมอบเด้อ
ให้หมอกบ
หมอบอยู่ในนี่
นั่นไปไกลละที
โอ้โห ดิ
อู้นั่นได้ยังอยู่อยู่ อ้าวมันกบแรกแหกมันมาอุ้ยเปิดมาเลยมาเลยเดี๋ยว
เอาบังแดดนะ
จะอุ้ยจับเลยค่ะ
นี
นี่มาแล้วพี่น้อง
บ่ได้จับหลายมือแล้วพี่น้องนี่กบอุ้ยหมานหมาน
<laughs> กบตัวแรกของเราวันนี้ สุดยอดเลยค่ะเอ้า
เอา ธกสมาแล้วพุ่นแล้วจังเฮาสิออกธงครับ
แมนจังสิ
ไปใกล้
ลาดทางใกล้ในจักหน่อย
งั้น
ตามหลุดตามชมกันค่ะว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะมื้อนี้
ตัวเรียกแหกหมานมาแล้ว
โอ้กบแรกของเฮาโตงามอยู่เด้อ
ต่ อหมูเด้อบัด เคลียร์เลยครับอ้าย เอ้ย
กบหมอบ
งานมันลงง่ายบ่ได้ มัน ไก่มันเคลียร์หลายโผด
ช่วงมีน้ำเช้ากรรณิกาขันอยู่งานพูนพูนพี่น้อง หลายอยู่
ตัวเดียวบ่
กับยายเวียนยายเวียนก็ได้หลาย
เขาใส่แงบน้ำ ครบหลาย โอ้ยตัวเดียวเลยมองนี่
เอาลุ้นกันต่อไปค่ะว่าสิได้ส่ำใดมื้อนี้
นะพี่น้อง หลังจากธกสมาแล้วหาเลาะธงคือเก่าครับพี่น้องมานี่ เฮ้ยป๊าดเขียดครับ เขียดแม่บักใหญ่เลย
กบเขียดเด้อพี่น้องบัดนี้
นี่ พอเขียดเอาเขียดพอกบเอากบครับ นี่
ตรงนั้น พอได้เอาแนวนั้น เลาะมาแล้วเด้อหมานบ่หมานก็ตามไปลุ่น
เลาะมาบักย่างใกล้ครับพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่
อีอยู่รับด่วนพี่เด้อครับ
บ้านลำดวน
<laughs> แมน อยู่บักย่างใกล้เลย
กระสังบุรีรัมย์
มานี่ครับอีกตัวหนึ่งครับขุบเอกเลยเด้อ นี่ครับเมียใหญ่ๆ เอาครับตัวนี้ใส่ก่อน เขียดกับเมียงามจัด มาหาหกโตกับพ่อมกดอก ตัวใหญ่ <laughs> เอาหาเปิดมึงนั่นละดุดเขานั่นละบางหนึ่ง
เขียดนะ อุ้ย
เปิดมา นั่นนั่นนั่นได้บ่
ได้เลยเนาะ
นั่น นั่นนั่น
นี่แหละเขียดอีหมู
เขียดโม่ พอกบเอากบพอเขียดเอาเขียดแต่พอง่ายหนึ่งออก
เห็นหอยกบอยู่เดี๋ยวมึงง่ายเลยแหละ ออก ได้ปะ
ได้
เดี๋ยวเอาขอเขียดพี่น้อง
แต่ว่าอุ้ยตัวนี้จับมาแต่ผลวันหนึ่ง
โอ้แม่นแป้เบ้อละตีเขียดคอยอุ้ย
บัวนี่
เขียดมีแต่แม่ใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอ้า กบเขียดนี่ละบัดนี้
ไพ่ไว้ในกระเป๋าเปื่อนหมดเลย
กบสิได้อีกบ่กับบ่หูเด้อพี่น้อง
เห็นหอยอยู่
เห็นหอยอยู่
มีแต่รอย
<laughs> กบเขียดไปก่อนค่ะ โอ้ยเจ็บหัวเข่า
นี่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 
เดี๋ยวพอปนละเด้อเดี๋ยวปนนึงล่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว ได้บ่ ฮะ
ได้อยู่
มีแต่เขียดเต้นเด้อบัด เขียดเผิดครับ
บ่หมอบแล้ว เขียดเผิด มันหอนเนาะ
คนก็เหย่าคือกันแหละ
หอนตัวมาบ่ายเนาะ
เอ้ย นั่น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 ทั้งหนาทั้งหนาเปิดเปิดเปิดนั่นแหละดุดเข้าไปนั่นแหละ ตัวบักใหญ่เลย
โอ้แต่มันไปไกลละติ
โมหูแล้วถ่าบางอย่างด้นพูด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 เอออยู่ หมองมือแหละ เห็นบ่เออนั่นนั่นนั่น
เนี่ย
นั่น
โอ้ยตัวใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ย บ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัว
เอาตัวนี้ก่อน
เอา
นี่
ว่าอย่างแล้วโตมาอย่างเนาะ ปองพี่
นี่นะ
นี่แหละ
อุ้ย
เปิดตัวบังใหญ่เลยเลย หลุดไปทางหนาแล้ว สี่แล้วครับเคลียร์น้ำ ทายน้ำเลยบ่มีเวลาได้จับ
เนี่ยมันบ่แม่นตัวนี้ตัวหน่อย
คนละโต้ตัวนั้นใหญ่เด้อ
แต่ต้องเขียด ต้องหัวใจละเท้า
ดุดอยู่นั่นแหละ ตัวดับคือลือ
ไหน
นี่ดิ
ไหนนี่ดิ ไม่เห็นเลย
นั่นดิ เว้ยนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น เว้ย ใหญ่บ่
จัก
นั่นหายได้บัดนี้ตัวบอกใหญ่โอ้ย
ก็ว่าคุบถืออยู่ได้ล่ะ
เรียบร้อย
มันยังหมุนไว้ นี่
ไอ้นี่
เอา อุ้ย โอ้ย
เอาได้ยัง
มา นำไป
โตบักใหญ่เลยเด้ นั่น
นี่ละบักไงนี่ละ
อุ้ยเห็นดิ
เห็นบ่
เห็น
จับเลยเด้อ
จับ
นี่
นี่แม่บักเอฟเลยครับ
กู
ไหลมาตั้งแต่พูน
สิบ่จอยตีไล่คุบเขียด
ให้มันจอยเนี่ยลงจาก10 โล
มันก็คุบอยู่นี่
เดี๋ยว โอ้นี่นั่นเอ้ย เอาตัวบ้านนี่ ไอ้นอบ้านนี่
จะค่อยหา
โอ้ยบ่ได้
มาก่อน
ไอ้ โอ้ย เทิงกล่องเทิงคุบเอ้า
ข่อยท่านบ่ ข่อยก็ตื่นเจ้าคือกัน โอ้ย นั่น
นั่นอีกแล้ว
บ่ได้พ่อคน
นี่นี่ ฮึบ
ไหน
ฮึบ
ไหน
ฮึบ
โอ้ย ก็เมื่อยได้เนาะควบเขียดนี่
เอา
กบก็ยังว่าเนี่ยเห็นเป็นโตอยู่
เขียดเร็วเลย นั่นละแถวนั่นละแถวมือนั่นละ
โอ้ย ก็ว่าคูบถือเลยล่ะ บ่พอจับ
หายเจ้าปุ่นก็หาย
โอ้ย ได้
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ได้บ่เพื่องนะ
ดุดลงรางแล้ว นี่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  เฮ้ย คุบอีกแล้วครับคุบอีกแล้ว เขียดครับ
อุ้ย
ไหนล่ะ
นี่
หัว
โอ้ย
คุบไปมองหนึ่งก็ปล่อยมันสอดมองหนึ่ง
มันกัน นี่ โอ้โหมันดืดดิ
พอแต่ตอนจับเด้อพี่น้องเด้อ มันเร็ว
แม่น มันสิเห็นภาพนิ่ง
<laughs> เมียน
เป็นไปได้ยากอยู่ค่ะการเขียดบ่อยู่ได้ไง เบิ่งติล่ะ มันบ่ยอมเขา คุบเขาเดียวก็ได้พอปนอยู่เด้อนี่
เดี๋ยวปนหนึ่งแล้วครับ เหลียวแรงเหลียวง่ายแล้วมาคำแล้วสิบ่าย
มาครับ
3แล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
<laughs> สิได้อีกจักโต
ก็เลยบ่อันนี้
ฮะ เห็นบ่ เขียนหน่อยนั่นดิดิ เห็นละทางซ้ายมือ มองซ้ายมือนั่นนั่นละมองมือนั่น อยู่บางอย่างไก่ยังบ่ฮู้ว่าเขียดลงมองใดอยู่
อุ้ยมันอันนี้ตัวไผใส่มือจ้ะ ไหน เจ้า
เอาเว้ย ว่าอยู่ซ้ายมือยังบ่เสือนั่น
กระสายอยู่เนาะมันหักหา
นี่
อันนี้ ตื่นขี่กะโหลยกะพอง
พูน
ไอ้กบก็บ่เห็นเนาะ
บ่มีหรอก
<laughs> อยู่ไก่สะบ่ไก่ห้วยก็สิบ่มี
หายอีกแล้ว
ถืออยู่
<laughs> ฮะ
ก็ถือ
เอาโลกหล่องบ่
อุ้ย เขียดหายโตได้ ไอ้
มันเป็นก้อนขี้ดิน
บ่แม่นกะมันเต้นอยู่แม่ โอ้ย ไอ้เขียด
เด้เขียด
เขียดค่ะโอ้ยอึ่งน้อย
นะอึ้งหน่อยนะ
เออปล่อยมันไป
เนี่ย เอา
อึ่งอย่าง <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่นี่
ว่าแต่เขียด <laughs> ไปบ่เอา ตัวบ่ใหญ่ แต่ดุดเขาเป็นหันแล้วบางหนึ่งพูดพูดพูด พี่พี่พี่
มันตกใส่
นี่นี่นี่นั่นว้าย
นี่ก็คอยบ่เห็นเด้อ หายซ้ำแล้วอยู่ในหยาซ้ำนี่
โอ้ย
โอ้ย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
หยาคือครับ
หาย
เฮ็ดแต่ฝุ่นฝุ่นฝุ่น โอ้ยหกไป
มันจับบ่ได้มันคากล้อง
บ่
เฮ้ยถือบ่ เอาถือบ่หายครับตัวนี้
ตีนกระต่าย
น้อยใหญ่เอาหมด
แกงใส่หู
บ่แต่อึงวังหนึ่งแหละ
แกงใส่หูพี่เสีย เนาะคือพอละ
นั่น
โอ้เดี๋ยวแกงหนึ่งละ
เอาเปิดมองนั้นมั้งหนึ่ง นั่น นี่แหละส่งคือสิมี นั่นน่ะนั่นนั่น อยู่บ่ ท่านบ่เอา
ท่าน โอ้ยท่าน
นั่นครับ จับมาเลย นี่ส่งคือส่งคือ
อุ้ยจุ๋ย
นั่น จับเนียนๆเนี่ย ยังหายาก
เปิดพ่อจังซี่ อันมาแต่เช้านี่ก็พ่อเลี้ยวอยู่ เนาะ ได้บ่เจ้า
มีฉันบ้างมันผ่าด้นละดิโอ้เนี่ยไปละ
เอ้า นั่นแหละอยู่หันละ มันกระดิ่นอยู่หันตัว
โตยัง อีดีด
บ่แม่นเห็นอีหลีว่าเขียดติเนาะ
บ่มันติดนั่น
พี่พี่พี่ <laughs> พี่ฮอดพี่แล้ว
นั่น เฮ้ยว้า
โอ๊ย นี่ได้อยู่เอา มาปิดกล่องก่อน
ว้าเฮ้ย
นี่เจ้าอันนี้คอยปล่อยบ่ได้ก็ปล่อยมันสิออกจากมือนั่น
นี่ เอา
เอาจับยัง
จับแล้ว นี่
นี่
ดื้อจังนะตัวแค่นี้
<laughs>
นี่ อู้หยาข้อมือ
ไปนั่น
อู้ย เฮ้ย ได้จักตัว เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ให้แม่ได้ไง
แม่ได้กันไง
โอ้ย
เบิ่ง สิรุด ยันดีคักเนาะ นี่
เอาหมานออมแล้วมือนี้ ถือว่าได้อยู่
มาสวยเก่าจังสี่ละค่ะพี่น้อง มาหอดกับบ่ายโมงอะ เพื่อสิได้เปิดกะ
โอ้มาหอดปีบ่ายสองเนาะ
บ่ายสอง บ่ายโมง แต่ว่าเปิดกับพ่ออยู่ดอกค่ะแต่ต้องมาแต่เช้าเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวสิพาพี่น้อง
มื้อหน้าก็จังมาคุบแต่เช้าอู้แต่นี่ก็มานอยู่เด้อนี่
หมานอยู่
หลายเติบอยู่
เดี๋ยวทั้งแรงที่พาพี่น้องจับกับปูเด้อบัดนี้
ไป
ไป
หมุนกันต่อมันมีอยู่นี่เนี่ย มันมีสองตัว กบมันก็สิยากแน่อยู่ดอกเขาเปิดจนปุ่น
เมียนปูเมียนหมดเลยครับปุ่นเปิดแป้น ยี่นี่คนก็เริ่มหา กบหาเขียดหลายครับ แต่ก่อนนี่บ่ค่อยมี มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
ที่ที่แล้วบ่มีเลยแทบสิบ่มีคน
เมียน
หาอยู่ผู้เฒ่าแถวบ้าน
ยี่นี่ผมว่าแต่เฒ่าแต่สาวแต่หนุ่มล่ะครับ ออกหากินเมิด
เป็นตะมวนเพิ่นว่าเด้อ
เมียนลองไปหามึงโอ้ยเมื่อยเพิ่นว่า
เป็นตะมวนเหรอวะ
กันมันพอกับมวนแล้วครับกันบ่พอนี่ตี เนี่ยมันบ่มวนเลี้ยวหน้ากันกับบูดใส่กันหมดเลยครับ
ก็อยากทางด้านใส่ พอแล้วค่ะพี่น้องพอได้มกอยู่เนาะ
เมียน
เอา แล้วมีละมื้อนี้ โอ้ขับเต็มซวงๆอยู่ได้ล่ะ
ได้หลายอยู่ครับนี่
ได้กบตัวหนึง มื้อนี้
มาช้าดีกว่าบ่มาครับ
ตั้งใจมาเพื่อที่มาเปิดเขียดเนาะค่ะกับมานกบก่อนอยู่เพราะว่าเฮามาบายเนาะได้ซำใดก็เอาซำนั้นค่ะพี่น้อง
เมียน
ช่วงนี้มันก็แดดลมลมตกล่ะมาแต่เช้าก็สิหมานคักกว่านี้อยู่ดอก ไปสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระเป๋าสวีทเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าแต่สิบ่ได้จับกบอีกตัวละ
ไปเปิดเขียดครั้งแรกครับพี่น้อง
หมานอยู่
หมานหมานหมานครับ
แต่มาคำโพด
หมานพอได้ออมได้ปนอยู่ครับมื้อนี้ ไปครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ